ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงานนะครับที่ หน้าพระใหญ่นะครับจะไปรำถวายหลังจากเสร็จรำถวายแล้วน้องอุ๋งอิ๋งจะพาทีมงานไปที่ หม่องกาชาติการกุศลนะครับหม่องการกุศลพี่น้องไปในการสนับสนุนโยหันพี่น้องเขาเมื่อวานเราปั๊มมือในปล่อยกลับออกไปซอยกันนะครับไปช่วยกันงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายเอาน้องจะไปแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์นักดนตรีไปด้วยกันครับเอาเครื่องไปด้วยกันรำถวายอยู่นี่สักวันยังกลับเข้ามาตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะออกไปแล้วนะครับจะออกไปที่ รำถวายก่อนนะครับหลังจากเสร็จรำถวายจะไปช่วยขายบัตรนะครับขายบัตรการกุศลครับ ชิดพี่มดเปิดเพลงรอเลยครับ
เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะไปรำถวายอยู่พระใหญ่จ้ะ
ไปก่อนไปของมาใหม่
เชิญค่ะ ซื้อบัตรอีกเนาะ
นี่ดี
มาค่ะรอชมค่ะ นั่นไงออมแอมแม่นั่นไงออมแอม นั่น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  นั่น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 ออมแอม
ว่าจะหายังต้นกล้าบ้าน
ไป
ทางเรือแม่ไม่เห็น มันบ่ได้ไป
บ่
มีอะไรกินยัง
เอา มามาเร็ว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 
เอาโอเคค่ะอาจารย์ อาจารย์อยากน้ำรอแล้ว
โอ้ยแดงไอ้เจ้าของน้องไว้ไปมามองจ้องเธอเธอเจ้าน้องไปซ้ำหน้าตาของเธอ อย่ารู้แน่สิบ่เคยไป เบิ่งบ่ชมเด้อพี่ มองดีหรือว่าคนเก่งไม่รักจะเบ่งมองตาทะลน ไม่รักเสียหอมสิทนในตาชอบคนชอบประลนเสียง ผู้หญิงเขาไม่ใจง่ายเจ้าชายไม่ต้องใจฉัน ต้องเอาดูตาเป็นมันถ้าพี่รักฉันอย่ามามองทำไม มองไปทางอื่นสิพี่ น้องนี่ขี้อายขี้อายผู้ชายใจพี่อย่าอย่ามอง มองอย่างว่ามันสิเสียเวลาเบิ่งตาเจ้าเจ้าอย่าว่าเจ้าเจ้าที่หาเลยจัง มองก็จังยังบอกมีใจบอกมีต้องก็แพงหัวใจเพิ่นกล้ามาจองไว้ไว้ผู้ใดผู้สิบอกให้อายใจน้องทุกดวงเต็มดวงกับใจนะพี่ ดูสิน้องเขามองเอาเต็มดวงใจแม่เธอเก่า
เดี๋ยวขอด้านหน้าหลบทางหน่อยนะคะ ยาอยากน้ำเราลงไปค่ะ
ผู้ใดละคู่คอง ไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสมอย ก็ยังว่าน้อยเนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่ เข้าคู่ละกันคู่ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เคยพอ สิเป็ ผู้จึงได้เด้ ใจยะเกหนนน้อยใจยะเกหนนถอยหัวใจสาวสำน้อยขึ้นมาต่อยบ่เคยถ้าในเลยสิใจหักมาหาอาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคยน้อยเห็นจอยเออ
สาม สองหนึ่งไป ไป อ่ามันจะออกเลขใด
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ใส่เราผู้ที่โทรบัดนี้โทรศัพท์อยู่ใส่ อ่าลุ้นโทรทัศน์นะฮะ เอาเด้อบัดเนี่ย เอาเบอร์ต่ำแล้ว สามสิบ ห้าสิบโอ้ไม่ใช่สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะฮะ สี่สิบเอ็ดใครมีเบอร์สี่สิบเอ็ด
ลุ้นรางวัลที่สองนะครับพร้อมสามสองหนึ่งไป อ้าวไปลุ้นลุ้นลุ้นบังจอบังเลขเจ้าของ
โอเคแม่ครับ
ออกให้เด้อออกให้เด้อ
ครับ
ออกให้เด้อออกให้เด้อ
ประกาศแล้ว
เอาเลขไหนเลขไหน
ซื้อบัตรแม่แม่
ตู้ตู้ตู้
ขอบคุณขอบคุณสนามใจสาธุชนคนใจบุญเรา
เอาเต้เต้เต้พี่น้องเต้เลขที่ออกคือ
พี่น้องบ้านกำแพงแม่เอ้ย
ตู้สภาเลย
เรา จากกำแพงร่วมบริจาคเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะแม่นะ ครับจากนั้นคุณ
แปดสิบหกครับอาผู้ใดถือบัตรเปียแปดสิบหกไว้ มีพอรอ แปดสิบหกคุณ
สาม สองหนึ่งไป
เป็นพระรัตนตรัย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจักรยานจักรยานเป็นว่าสิมีเฮอยู่ที่จักเทียวอ่ะ
ถือไปว่าขบวนจะได้รู้นะ บริวารกันไม่รู้นะครับถือไปกราบหรือจะกราบนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเราก็ได้เดี๋ยวดูนะ กราบกราบแล้วเราจะได้ นะครับเลขครับเดี๋ยวลูกให้
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อ
กับทูบเสียเหลี่ยมจัดไว้นะครับลูกนะกับอธิษฐานเสร็จแล้วกันบอมีกำไรสีเหลืองมาเอาเราเฮาด้วยง่อยเด้อ อีกมาลับตรงข้อได้นะลูกนะ รับไม่เป็นไร
ร้อยสี่สิบพี่น้อง
ไม่เป็นไรนะลูก
ร้อยสี่สิบ
สิบวันกับหมอลำ
ขอบคุณขอบคุณนะครับกับน้ำใจสาธุชนคนใจบุญครับคนนี้ก็หนึ่งใบคนนั้นก็สองใบแม่ซื้อไปซื้อไป
ให้เตรียมคาราโอเกะ
สองหม่องนะแม่นะยี่สิบเด็กหกสิบบาทนะแม่นะ ครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมกันสวัสดีจ้าโอ้ยไปพี่น้องอยู่ใส ครับ บ้านเจ้าพี่เฮ้ามามามาบ้านเจ้าพี่ใส่ละ ครับ ครับ แอน แอนเออไปโยหันจะสลองโบสถ์บ้านที่เจ้าไปอยู่น้ำจนหอดมือสุดท้ายยังบอกครับเออซอยงานซอยงานเนาะหล่ะเนาะว่าจะได้ใจเสืองามถึง เสือผู้เบาเสือเนาะ เฮ้ยอันนี้สวัสดีจ้าเสือผู้เบาเฮ้ย แอนบอกนี่ เออพี่น้องว่าเจ้าพี่เฮาโอ้
ขออนุญาตบัตรเข้ากันแล้วกันนะคะเนาะลองสดกันแล้วกันเนาะ
ครับมามาเวลาซื้อบัตรไปซื้อบัตรไปโอ้ยครับพี่น้องเฮาง่ายง่ายลูกน้อย
อยู่ห่างเพียงใดถ้าเราตั้งใจไม่ไกล
ครับทำบุญทำบุญหลายสิ่งหลายอย่างด้วยลูกนะ
สุดกูเกิดมาเพื่อสู่ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลูกน้อยเฮ็ดเออ มาแล้วนี่เฮ็ดบุญมาลงน้อยเนาะ
อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ
ศรัทธามีท่านจะไม่ ศรัทธาเรื่องอนาคตจะรุ่งเนาะ
รู้ไว้เถิดเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน
ไปซื้อเขาลูก นี่ลูกว่า
รินพร้อมกันทุกเมื่อ
โอ้คือเอาเหรอ
กัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพล
โอ้ สามสองอันีตัวนี้
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อ
เออ เอาเด้อเอามา
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ท้อกินเหล้านางเงา
ครับคะแนนเดี๋ยวลูกน้อย ขอบคุณขอบคุณนะครับ
หน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่ใส่ตะคนที่เพิ่นมองเจย
สาธุชนคนใจบุญเรา เดินทางมา
โอ้เอ๋ยพี่ซ้ำดำลอย
โอ้พี่น้องขึ้นไปกราบไปไหว้
โอ้เอ๋ยพี่ซ้ำดำลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแรงเอาแรงใจอยู่พอพี่ได้รับรู้ว่าอยู่นี่ก็ดี
กับหลวงพ่อสมหวังลูกนะ เราจะได้สมหวังดังใจนะลูกนะ พี่น้องมาเมื่อนี้เป็นตาอ่อนต้นนะเนี่ย
จึงพร้อมพิงเคียงแรงของรถยามใจหมุนโซเซสิเดมือเดิน
รับแต่งโตงาม
ทาง
รับโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนะ
ปัญหามากมายจนร้ายชะกันช่างมันเรื่องสู้
รับเป็นทองทั้งนั้นแน่เนี่ยเนาะ รับเป็นคนสวยคนงาม
ใครใครลูก
รับไม่ได้อันนี้ยัง
เราทนเขาคนช่างเขา
รับก็ไม่ได้ไปรับไม่หันเด้อ
ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา
ฮะ ว้ายเดี๋ยวยังมานี่มานี่สิบอกวิธีการมานี่
ตั้งใจสู้เขา เหมือนนกน้อยทำรังของ
มานี่มานี่นี่มารับมารับ
แส นลำเพ็ญจะเป็นขวัญใจคนชม
ฮะ รับใครไม่มาคนนั้นไม่ได้เนาะขอให้ไปอะไรก็มาคนนั้นมาได้
แต่ก็ทน คนเปียจนตามัว
คนใดมาคนนั้นได้เด้อลูกเด้อ
อย่ากลัวพี่อย่ามัวเชื่อเธอทุนหัว
ครับขอบคุณขอบคุณนะครับรีบไวเด้อ
น้องเป็นแร งใจ
เดี๋ยวของจะหมดนะแม่นะ ครับนี่มาหอดแล้วที่แม่รับไปเด้อเด้อ
ขอเพียงไรแรงใจยิ่งใหญ่ ขอเพียงไรแรงใจยิ่งใหญ่เติมแรงใจพอมอย่ายอมแพ้ต่อมัน
เอ นี่ให้พี่น้องผมสองคนเอา
หาพี่นางค่ะอีละพี่อีนางแรงใจหากพี่ชายผมไม่มา
รับคุณหมอคุณหมอ ไหนแกเอาละ
หากพี่ชา
เออ โอเค
ย บ่มา มา
รับไปรับไปแม่นะครับเป็นเงินเป็นทองเงินมาเทมาด้วยแม่เด้อให้รวยสวยสวยปังปังมีเงินมีเงินนะแม่นะจากนี้ไปคำว่าเอาจนไม่มีนะแม่นะ
อ่าขอบคุณนะเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณครับรับไปเออ
กอง สอยดาวจะมีรางวัล
คุณนี่ก็ให้รับไป รับแม่เอ้ย
เล็กๆน้อยๆเป็นเสือไหมอิลีอยากให้ใส่เบิ้งไปได้หรอ
ป้าผมเอาให้ไปเออแบบอี
เออ
ป้าแล้วจะได้ถือเลขนะครับรางวัลที่หนึ่งเอาหกล้านสิบสองล้านเด้อครับอย่าเอาหลายเอาหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกันเด้อเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกัน
เตรียมของ เอาน้ำเป็นมาน้ำหมดฮะ แม่นอนดิเออ
ได้ถ่ายรูปหมู่แล้ววันนี้
เตรียมเอาเป็นมาน้ำเด้อ ครับเตรียมเตรียมเตรียมมาเตรียมมาพี่น้องเราจะแท่งไม่เตรียม
ได้ไหม ไปเดี๋ยวรับเสื้อก่อนแล้วถ่ายรูปหมู่กันเด้อ
เตรียมมาเด้อครับสวัสดีจ้าโอ้ยพี่น้องมากันแห่ดีจ้าครับมาหลายกว่าบ้านเฮา ครับขอบคุณขอบคุณที่บัตรไปแล้วหลายอยู่ หลายอยู่สองคน เออแบบพี่น้องเราจากผมรถผมรถจินดาน้อยจินดาใหญ่ก็มาแบบพี่น้องเราจากตำบลสีแก้วก็มาแบบตำบลท่านเรียงหน้ามัดบ้านเด้อนะครับรถตำบลเด้อแบบตรงทางก็มาครับบ้านแหทางเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โนนแดงนะแม่เนาะเอ้ยเห็นมาทุกคนนะแม่เนาะรับอินพรจ้าแม่เอ้ยขอบคุณขอบคุณจากพี่น้องเราสิงหารกันทรักศรีสะเกษนะครับจากพี่น้องเราอำเภอต่างๆแม่ครับมาดูหมอลำหมอลำมาแล้วไม่มีรอร่วมกันบริจาคนะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณนะครับ เออตกลงบัตรไหนมันก็โอนเชื่อมใจอันนี้แม่ชอบเจ้าไอ้น้อง จะแจ๊ไปได้ยัง เอาตรงนี้เด้ มาถึงก็หายโค นะครับเนาะ
ทุกคนถ่ายรูป
เอา
พนักงานจบไหนมาไหม
ไอ้โก้ไม่เด้อ ครับเอามาแขนก็ถือเลขถือเบอร์เด้อ โต้ถูกแล้วถึงเลขไหนก็อย่าเอาเด้อสามโต้กับสองโต้บอดี้เนาะ เอาหกโต้ได้หล่ะเด้อ หกล้านได้อีกตัวน้อยก็นั่งต้องใหม่ เอออันนี้หลานสาวคนสวยคนเก่งนะครับของตาเนาะครับมาดูกัน นะหนูน้อย เออเอาไปละเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเป็นเศรษฐีเศรษฐีมั่งมีเงินทอง เป็นที่พึ่งพาอาศัยของบิดามารดาโตขึ้น ให้ร่ำให้รวยทั้งสวยทั้ง ครับรวยนะลูกนะ ใจบุญหน่อยเหรอขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ ครับมันเป็นบุญเป็นบุญเด้อเรียกคนเราสวยเพราะมีศีลคนเรารวยเพราะมีครับคุณธรรมนะลูกนะขอบคุณขอบคุณร้านใหญ่สาธุชนคนใจบุญเราครับไปกราบไปบ่ายได้แม่เด้อครับตั้งใจครับอย่ารอเด้อแม่นะรีบทำรีบทำแม่ครับเราศรัทธาดีเราจะไม่อดศรัทธารถอนาคตจะกลุ้มเด้อแม่เด้อรีบทำรีบทำนะแม่นะเออนั่นก็คือว่าท้าวเวสสุวรรณก็ว่าได้ลูกน้อยเด้อครับจุดเลขจุดเบอร์เอาไว้
เสื้อค่ะเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะคะ
ครับ จะได้เข่าไว้ในนังนาพ่อเอ้ยจะได้เข่าซาในนั่งหลังพ่อ
ถ่ายค่ะ ถ่ายค่ะ
แม่ดีหลีด้วยพ่อครับไม่ได้ว่าเลยจ้าขอบคุณขอบคุณนะครับท่านหน้าก็ดีตรงนู้นก็มีนะลูกนะ
โอเคไหมคะ ครบแล้วลูกยังคะ
ไปซื้อที่